สวัสดีครับ วันนี้ ผมมีสินค้าตัวใหม่จะนำเสนอนะครับ เป็นเครื่อง ตรวจจับโลหะนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตรวจจับโลหะรุ่น
ฮัลโหลครับผม
MD 3010 นะครับ ตัวนี้นะครับ
ครับผม
มาดูวิธีการประกอบนะครับ ตัวนี้
จะสนใจรุ่นไหนครับ
จะมีฐานนะครับ จะมีฐานอยู่ทั้งหมด 6 ก้อนนะครับด้านบน
ฮัลโหลครับ
3 ด้านล่างอีก 3 ก้อนนะครับ แล้วก็เป็นที่เสียบเข้าไป ใส่ฐานก่อนนะครับเป็นดับแรก
ใช่จอติดเพดานใช่ไหมครับผม
ใส่ฐานก่อนนะครับแล้วก็ประกอบ
ครับใช่ใช่ครับ
อันนี้คือวิธี
ใช่ใช่ครับ
การประกอบก่อนนะครับ
อยู่ ตัวอำเภอเลยครับผม ตัวอำเภอเลย
ประกอบใส่นะครับ ประกอบครับ แล้วก็มาประกอบขามัน
อะไรอะไรนะครับผม
ก็จะมีร่อง นะครับ ให้เราดูครับ
ซื้อเข้ามาขายครับผม
บังคับให้ ประกอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ล็อก
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
แล้วก็ เสียบเข้ามานะครับ เสียบเข้ามาด้านหลังนะครับ ด้านหลังมาดูตรงนี้ มันจะมี ที่ตัวนี้ให้เราใส่ครับ ล็อกตัวนี้ไว้นะครับ ล็อกขาตัวนี้ นะครับ จะได้ง่ายเวลาประกอบนะครับ แล้วก็มาทำการ สาธิตนะครับ วิธีการใช้ นะครับ การตรวจจับโลหะนะครับ ก็แล้วแต่ จะเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับก็คือ ก็เปิดเครื่อง นะครับ เปิดเครื่องแล้วก็ทำการ รอสักครู่หนึ่ง นะครับ เพื่อทำการโหลดนะครับ ตัวโปรแกรม เข้ามาพร้อมการใช้งานนะครับ อันนี้สามารถ ตัวขานี้สามารถยื่นนะระยะได้นะครับแล้วก็สามารถสแกนลงลึกได้ถึง
2 ถึง 3 เมตร
2-3 เมตรเลยนะครับ ลงไปในพื้นดินนะครับ นี้ใช้งานง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากครับมาดูที่เหล็กนะครับ เราจะ ดูที่เหล็กกันนะครับตัวนี้ อันนี้ไม่มีก็จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้ามีก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ เป็น หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหล็กนะครับ ก็จะบอกเลยนะครับว่า มีเหล็กนะครับขึ้น ก็จะเจอเลย นะครับ อันนี้ชัดเจนมากนะครับ เอาออกนะครับห่างออกมาก็ไม่มี พอเข้าไปในระยะก็เจอ นะครับ สินค้าใหม่นะครับ สินค้าใหม่รับประกัน 1 ปีเหมือนเดิม นะครับ สินค้ารับประกัน ทุกตัวนะครับ 1 ปีมาตรฐานมากนะครับตัวนี้ กำลังฮิตนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายด้วย
หาอะไรได้บ้าง
โอเค ทั้งหมดฟังก์ชันมันก็จะมีหาทั้ง เงิน ทองแล้วก็เหล็กด้วยนะครับ
แล้วกับทุกโลหะ
หาทุกอย่างโลหะทุกอย่างด้วย นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ